สำหรับคนที่อยากจะสักยันต์สายเสน่ห์ราคะนะครับวันนี้อาจารย์มีหนึ่งยันต์มาแนะนำก็คือยันต์แม่เป๋อ ยันต์แม่เป๋อเป็นยันต์ที่เป็นเสน่ห์สายล่างเป็นเสน่ห์สายราคะสมัยก่อนคนทำงานกลางคืนคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับการใช้ เขาเรียกเสน่ห์แบบยั่วยั่วยวนจะนิยมนะครับหรือคนที่ต้องการให้แฟนรักแฟนหลงหัวปักหัวปามอะไรอย่างเงี้ย นะครับจะนิยมแต่นะครับมันก็ มันก็แลกมาอ่าแลกมากับความที่มันเป็นสายล่างต้องบอกอย่างนี้มันเป็นสายล่างมันก็มีคุณมีโทษ มีคุณมีโทษคืออะไร การที่เรามีเสน่ห์มากๆเนี่ย บางคนเนี่ย ก็อาจจะหลงผิดไปคือคบหลายคนมันก็ทำให้เกิดกรรมพอเราเกิดกรรมเนี่ยเราก็อยากจะวันหนึ่งเราอยากจะจบที่ใครบางทีมันก็ไม่ได้จบที่ตรงนั้นนะแต่มันจบบนเตียงแน่ถ้าใช้ยันเนี้ยนะจบบนเตียงแน่แต่มันอาจจะไม่จบกับคนที่เราเราเราอยากเราอยากจะคบกับเขา เพราะว่าถ้าเราคบหลายคนนะแต่ถ้าเราลงยันนี้ไปใช้กับคนคนเดียว นะแล้วเราก็รู้จักสวดท่องพระคาถา เล่นพระคาถานะปลุกยัน เล่นจนขึ้นนะมันจะบังเกิดความขลังอย่างมากนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ทีนี้ ยันนี้เนี่ย นะก็คือ คนที่ ทำงานคืนคนทำคนอยากให้แฟนรักแฟนหลงคนอยากได้สายเปย์ อันนี้แนะนำนะครับทีนี้พระคาถานะครับที่จะใช้ในการ สวดท่อง พระคาถาท่องว่า โอมพิศวาสหลงไหล พิสมัยแนบเนื้อใจจิตคิดถึงเขาคึงวิญญาณวิชาจารณสัมปันโนนาสังสิโม สังสิโมนาสิโมนาสัง โมนาสังสิ ท่องแบบนี้ นะครับท่องแบบนี้ ทีนี้ใครฟังไม่ทันก็ไป ถอดฟังหลายๆรอบนะครับอ้าว แต่ถ้าคุณอยากสักยันต์ติดต่อที่เบอร์ทางด้านหน้าได้ นะสวัสดีครับ